ทุกคน อีกไม่กี่อาทิตย์อองก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วนี่คือเป็นของที่อองซื้อมาทั้งหมด อองต้องเก็บเข้าไปในกระเป๋าใบนี้ ซึ่งของฝากเยอะมาก บอกเลยนะทุกคนว่าในเนี้ยคือของฝากทั้งหมด เป็นของพี่สาวของหลานสาวของพ่อ ของหลานชายของแม่ คือไม่มีของตัวเองเลย นี่นะจ๊ะ ของทั้งหมดนี้ที่วางอยู่ตรงนี้ เสื้อผ้ากองกองตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ในถุงอีกเยอะแยะมากมาย ของเล่น น้ำหงน้ำหอม นี่จ้ะ เราต้องมาแพ็คของแล้วนะคะ ซึ่งอองอ่ะ จะชอบแพ็คของก่อนหน้าที่อองจะบินอ่ะประมาณสองก่อน ประมาณสองอาทิตย์เพราะอองจะได้รู้ว่าอะไรที่อองขาดอะไรที่อองลืม แล้วอะไรที่อองยังไม่ได้ซื้ออองต้องซื้อ แล้วนี่ก็จะเป็นของที่อองคิดว่า <laughs> มีเสื้อผ้าของหลาน หลานชายหลานสาว ของฝาก คือมันเยอะมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกันว่าเราลืมซื้ออะไรมั่ง เราลืมของฝากไปให้ใครมั่งอะไรอย่างเงี้ย พอเราแพ็คเสร็จเราจะได้รู้ว่าพื้นที่ของเรามีเยอะแค่ไหน แล้วเราควรจะซื้ออะไรต่อ แล้วไม่ซื้ออะไร แล้วเอาอะไรออก <laughs> มันจะใส่ได้หรือเปล่า แล้วดูความของเยอะ แล้วนี่กระเป๋าของฉันมีแค่นี้จ้ะ แล้วนี่คือของฝากจ้ะ Oh my god โอเค ทุกคน เป็นประจำทุกปีที่ต้องมาเก็บของ แล้วเรากลับทุกปี ปีละสองครั้งของก็จะเว่อร์ๆแบบนี้ทุกปีนะจ๊ะ นี่นะคะ เซตนี้ก็จะเป็นเซตของหลานสาว ก็จะมีเสื้อผ้าขนมของเล่น นี่คือเซตที่หนึ่งนะคะ เซตของหลานสาวจ้า นี่นะคะ อีกหนึ่งเซตที่เราจะให้หลานชายของเรานะจ๊ะ เซตนี้เป็นเซตหลานชาย หลานชายโตเป็นหนุ่มแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้เสื้อผ้าเราก็เก็บเสร็จแล้ว อันนี้แค่ของหลานสาวแล้วก็หลานชาย อองยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าอองเลย แล้วดูแล้วกระเป๋าอองคงจะเล็กเกินไป นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้แพ็คเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า อองจะมีที่ใส่เสื้อผ้าของอองหรือเปล่า เพราะอองต้องไปอยู่กรุงเทพนะคะ ประมาณสามวัน แล้วอยู่กรุงเทพสามวัน แล้วก็จะไปเที่ยวหัวหินอีกห้าวันนะคะ โอ้ my god ทุกคนช่วยด้วย ทุกคนแพ็คของฝากเสร็จแล้ว แล้วนี่คือช่องที่อองต้องใส่เสื้อผ้าของอองมีแค่นี้เสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยจะรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบ งานเข้าแล้วจ้า โอ้ my god เหนื่อยกับการแพ็คของมาก สรุปคือเอาไปสามกระเป๋านะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าของฝาก แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของอองกับคุณสามีนะคะ ก็เรามีกระเป๋าคล้ายกันนะคะ สีฟ้าเหมือนกัน แบบนี้ นี่อันนี้เราก็จะถือขึ้นเครื่องนะคะ เป็นพวกของที่เราจะใช้บนเครื่องบินจ้ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเดินทางพรุ่งนี้เจอกันไทยแลนด์ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้ทำงานวันสุดท้ายนะคะทุกคนเพื่อนที่ทำงานทำเค้กให้เลี้ยงส่ง เป็นวันสุดท้าย <laughs> ก่อนที่จะลาออกจากงานนะคะ ทุกคนอองก็จะได้เป็น บัตรนะคะ บัตรซื้อของขวัญนะคะที่ทาง ที่ทำงานให้มาเป็นของขวัญแล้วก็เขาก็เขียนมาให้แบบนี้น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ หิมะมาแล้วนะทุกคน เป็นวันแรกของปีที่หิมะตกนะคะ แล้วพรุ่งนี้อองก็จะกลับเมืองไทยแล้ว เหมือนหิมะรู้ว่าตกมาส่งออง พอรู้ว่าอองจะกลับเมืองไทยนานนะคะ รอบนี้จะไปเที่ยวเมืองไทยนานนะคะ ทุกคนหลายเดือนเลยจะไปพักผ่อน แล้วหิมะก็มา โอ้ my god พรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ อองบินตอนเช้าก็จะไปถึงเมืองไทย ตอน ไหนไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าการเดินทางที่แสนยาวนาน แต่ก็โชคดีนะคะ ที่หิมะมาก่อนที่องจะกลับ ได้เล่นหิมะก่อนกลับแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้หิมะมาแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะตกมาแล้ว หิมะแรกของปีนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหิมะแรกของปีนี้นะคะ ก็พรุ่งนี้องค์ก็จะกลับเมืองไทยแล้วทุกคนดีใจมากๆเลย เห็นหิมะก่อนที่จะกลับเมืองไทยเพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่องค์จะได้กลับมานะคะ หิมะคงละลายหมดก่อนที่องค์จะกลับมา Norway นะคะ เพราะว่ารอบนี้กลับเมืองไทยจะไปพักยาวๆเลยนะคะ ทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมืองไทยนะคะ คลิปต่อไปวันนี้อาจจะคลิปไม่ยาวมากนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองไทย